ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถ2คันเนี่ยถูกเฉี่ยวชนกันนะครับในวันเกิดเหตุเนี่ยรถจักรยานยนต์นะครับเขาเนี่ยก็วิ่งมาเนี่ยนะครับกับรถอีกคันหนึ่งนะครับก็คือว่ารถจักรยานยนต์นะครับคันที่ขับอยู่ในเลนที่1เนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ขับรถเนี่ยแล้วบังเอิญนะครับรถจักรยานยนต์คันที่1เนี่ยก็คือขับคู่มากับรถจักรยานยนต์คันที่2นะครับทีนี้ครับรถจักรยานยนต์คันที่1นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ขับรถเนี่ยอยู่ในช่องทางเดินที่1ด้วยกันทั้ง2คันนะครับวันเกิดเหตุนะครับก็คือว่ารถจักรยานยนต์คันที่1นะครับได้ไปเบียดรถจักรยานยนต์คันที่2นะครับเป็นเหตุให้รถคันที่2เนี่ยนะครับล้มลงเลยนะครับพอล้มลงเนี่ยก็ รถเนี่ยก็อยู่ในช่องทางเดินรถที่1นะครับแล้วก็ตัวของคนที่เขาเนี่ยขับรถจักรยานยนต์คันที่2เนี่ยนะครับก็ล้มลงไปทางขวานะครับแต่ก็ยังอยู่ในช่องทางเดินรถช่องที่1นะครับบังเอิญนะครับมีรถยนต์นะครับซึ่งขับรถเนี่ยในช่องทางเดินที่2เนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่องทางเดินรถเดียวกันเนี่ยนะครับขับตามหลังมาแล้วได้เปลี่ยนช่องทางเดินรถที่2เนี่ยนะครับเพื่อเข้ามาในช่องทางเดินรถที่1เป็นเหตุให้ ชนกับคนที่เขาล้มลงนะครับถึงแก่ความตายเลยคดีนี้ครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยยื่นฟ้องเนี่ยรถยนต์นะครับซึ่งข้อเท็จจริงในฟ้องนะครับพอโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องมานะครับคดีนี้ก็เขานำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลนะครับศาลเนี่ยท่านไต่สวนมูลฟ้องนะครับพอท่านไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยท่านก็เห็นว่าคดีมีมูลนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านก็พิพากษานะครับประทับรับฟ้องเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลเนี่ยท่านเนี่ยจะวินิจฉัยนะครับ ให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับคดีนี้ครับก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนเนี่ยให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 เข้ามาปรับใช้ในคดีนี้นะครับมาตรา 191 เนี่ยผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10ปีและปรับนะครับไม่เกิน 200,000 บาทคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับในมาตรา 158 เลยนะครับเข้ามาปรับด้วยมาตรา 158 ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือและมีอนุ 5 นะครับการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิดข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาและสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆอีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องด้วยพอสมควรเท่าที่จะทำให้จำเลยนะครับเข้าใจข้อหาได้ดีมาตรา 192 วรรคแรกเลยนะครับห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่ไม่ได้กล่าวในฟ้องนะครับคดีเนี่ยครับคือว่าห้ามมิให้ศาลนะครับพิพากษาในข้อที่โจทก์ทั้งสองนะครับไม่ได้กล่าวมาในฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 192 วรรคหนึ่งนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2556 นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยบรรยายฟ้องนะครับเกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทของจำเลยว่าขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยขับรถยนต์ด้วยความเร็วนะครับและเปลี่ยนช่องเดินรถโดยกระทันหันเข้าไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับในช่องเดินรถของผู้ตายนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายแต่ในทางพิจารณานะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยนำสืบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับมีรถจักรยานยนต์เนี่ยที่ขับคู่กันมานะครับเบียดรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับเนี่ยล้มในช่องเดินรถช่องที่1นะครับขณะผู้ตายกำลังจะลุกขึ้นนะครับจำเลยเนี่ยซึ่งขับรถตามหลังมาเนี่ยในช่องเดินรถที่2เนี่ยได้เปลี่ยนช่องเดินรถเข้ามาในช่องเดินรถที่1โดยขณะขับรถนะครับจำเลยเนี่ยกำลังใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่พูดคุยเป็นเหตุให้รถยนต์นะครับที่จำเลยขับเนี่ยชนผู้ตายนะครับดังนี้เหตุที่ผู้ตายนะครับขับรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลงเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่จำเลยนะครับขับรถเปลี่ยนช่องเดินรถมาเฉี่ยวชนตามที่โจทก์ทั้งสองบรรยายมาในฟ้องนะครับและขณะที่จำเลยเนี่ยขับรถพุ่งเข้าชนนั้นผู้ตายนะครับและรถของผู้ตายเนี่ยล้มลงอยู่บนถนนแล้วมิใช่ผู้ตายนะครับกำลังขับรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่บนถนนตามที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยบรรยายมาในฟ้องนะครับรวมทั้งข้อที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยนำสืบว่าจำเลยเนี่ยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่พูดคุยในขณะขับรถนั้นโจทก์ทั้งสองนะครับก็มิได้กล่าวในฟ้องข้อเท็จจริงที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยนำสืบนะครับเกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทของจำเลยนะครับดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนี่ยอันเป็นการกระทำโดยประมาทของจำเลยนะครับตามที่โจทก์ทั้งสองบรรยายมาในฟ้องต้องห้ามมิให้ศาลพิพากษาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 192 วรรคหนึ่งนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยยื่นฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยไต่สวนมูลฟ้องแล้วเนี่ยเห็นว่าคดีมีมูลนะครับให้ประทับรับฟ้องคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับให้การปฏิเสธศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 จำคุกนะครับ3 ปีและปรับ 10,000 บาทพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีนะครับประกอบกับจำเลยเนี่ยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกนะครับจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2 ปีนะครับหากไม่ชำระค่าปรับเนี่ยให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 จำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษากลับนะครับให้ยกฟ้องโจทก์คดีเนี่ยโจทก์ทั้งสองเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับคดีนี้ครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยบรรยายฟ้องเกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทของจำเลยว่าขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยขับรถยนต์เนี่ยด้วยความเร็วและเปลี่ยนช่องเดินรถโดยกระทันหันนะครับเข้าไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายเนี่ยขับมาด้วยความระมัดระวังนะครับในช่องเดินรถของผู้ตายนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยรับบาดเจ็บและถึงแก่ความตายนะครับในเวลาต่อมาซึ่งเป็นผลโดยตรงเนี่ยจากการกระทำโดยประมาทของจำเลยนะครับเป็นการบรรยายฟ้องว่าจำเลยนะครับขับรถด้วยความเร็วและเปลี่ยนช่องเดินรถโดยประมาทนะครับเป็นเหตุเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์นะครับที่ผู้ตายเนี่ยขับมาเนี่ยตามทางปกติในช่องเดินรถของผู้ตายนะครับและการเฉี่ยวชนดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายแต่ในทางพิจารณาเนี่ยโจทก์เนี่ยนำสืบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับมีรถจักรยานยนต์2คันเนี่ยขับคู่กันมาในช่องเดินรถช่องที่1นะครับติดทางเท้าแล้วคนขับรถจักรยานยนต์คันซ้ายนะครับได้ขับรถเนี่ยเบียดออกไปทางขวารถจักรยานยนต์คันขวาเนี่ยที่ผู้ตายขับเนี่ยล้มลงทางซ้ายนะครับส่วนผู้ตายเนี่ยล้มลงในทางขวาของรถนะครับและขณะผู้ตายเนี่ยกำลังจะลุกขึ้นนะครับจำเลยนะครับซึ่งขับรถยนต์เนี่ยตามหลังมาในทิศทางเดียวกันนะครับในช่องเดินรถที่2เนี่ยได้เปลี่ยนช่องเดินรถเนี่ยเข้ามาในช่องเดินรถที่1 โดยขณะขับรถนะครับจำเลยเนี่ยกำลังใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่พูดคุยอยู่นะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยชนผู้ตายนะครับแสดงว่าก่อนเกิดเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับเสียหลักล้มลงนะครับอันเนื่องมาจากรถจักรยานยนต์คันซ้ายที่ขับคู่กันมานะครับเบียดไปทางรถที่ผู้ตายขับเมื่อรถผู้ตายนะครับและผู้ตายล้มลงกับพื้นถนนแล้วนะครับจำเลยเนี่ยขับรถตามหลังมาในช่องที่2นะครับและเปลี่ยนช่องเดินรถไปช่องที่1ได้พุ่งชนผู้ตายนะครับและรถผู้ตายดังนี้นะครับเหตุที่ผู้ตายเนี่ยขับรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลงนะครับจึงไม่ได้เกิดจากการที่จำเลยเนี่ยขับรถเปลี่ยนช่องเดินรถมาเฉี่ยวชนตามที่โจทก์บรรยายในฟ้องนะครับและขณะที่จำเลยเนี่ยขับรถยนต์พุ่งเข้าชนนั้นผู้ตายนะครับและรถของผู้ตายเนี่ยล้มลงอยู่บนถนนแล้วนะครับมิใช่ผู้ตายเนี่ยกำลังขับรถจักรยานยนต์อยู่บนถนนตามที่โจทก์ทั้งสองบรรยายมาในฟ้องแต่อย่างใดนะครับรวมทั้งข้อที่โจทก์ทั้งสองนำสืบว่าจำเลยนะครับใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่พูดคุยในขณะขับรถยนต์นั้นโจทก์ทั้งสองนะครับก็ไม่ได้กล่าวว่าเป็นการกระทำโดยประมาทของจำเลยว่าไว้ในฟ้องนะครับดังนี้นะครับข้อเท็จจริงที่โจทก์ทั้งสองนำสืบเกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทของจำเลยดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนี่ยอันเป็นการกระทำโดยประมาทของจำเลยตามที่โจทก์ทั้งสองบรรยายมาในฟ้องนะครับกรณีเนี่ยจึงต้องห้ามมิให้ศาลนะครับพิพากษาในข้อที่โจทก์ทั้งสองเนี่ยไม่ได้กล่าวมาในฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา 192 วรรคหนึ่งนะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษายกฟ้องมานั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยในผลเมื่อวินิจฉัยดังนี้แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยฎีกาของโจทก์ทั้งสองอีกต่อไปนะครับคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3194/2556 นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับท่านเนี่ย พยายามจะเรียกร้องแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับติดขัดเรื่องในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเราเนี่ยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเราให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องใช้สิทธิ์ทางศาลเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าท่านเนี่ยขับรถโดยประมาทนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านเนี่ยควรจะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาท่านเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านบอกกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือบอกกับทางโบรกเกอร์นะครับว่าท่านเนี่ยมีความประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยเนี่ยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยเราเลือกความคุ้มครองเนี่ยวงเงินสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยท่านจะได้มีบริษัทประกันเนี่ยนะครับเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ